สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพลน
เพราะฉะนั้นท่านนายกครับด้วยความเคารพท่านนายกเห็นใจพี่น้อง ท่านประธานแล้วนี่เป็นเรื่องจริงนะครับโดยโดยธรรมเนียมเราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับเราต้อนรับหมดอยู่แล้วแต่มีนักท่องเที่ยว ที่เราไม่ต้องการต้อนรับเราอยากจะต้อนกลับ ต้อนกลับมีสามประเภทหนึ่งหัวหมอสองล้อวัฒนธรรมสามย่ำยีความเป็นไทยหัวหมอคืออะไรเนี่ยครับนักท่องเที่ยวที่ท่านเชิดพงษ์ได้พูดถึงด้วยความเคารพครับข้อมูลนี่เป๊ะ เขาไปสำรวจผู้ประกอบการโรงแรมท่านนายกนักท่องเที่ยวยอดแย่สำหรับเจ้าของโรงแรมไปถามว่าชาติไหนเสียงเดียวกันเป็นเอกฉันท์ครับยิวครับ มีปัญหาอย่างเงี้ยชอบโวยวายว่า สตังหายนะฮะสตังหายวิธีแก้ก็อย่างท่านเชิดพงศ์บอกให้เรียกตำรวจมาเลยตอนแรกคนก็กลัวกลัวจะเอาไปรีวิวให้โรงแรมเสียหายตอนหลังๆนี่บอกเสียงแข็งโอเคเรามีกล้องวงจรปิดคุณเรียกตำรวจมาเลยมันเงียบเนี่ยอย่างที่ท่านเชิดพงศ์บอกนะครับและที่สำคัญครับที่ปายนี่ร้ายกาจที่สุดเราไม่เคยไปทำอะไรใครเลยนะท่านประธานแต่มันมา ใส่หน้าบ้านเรา มันมา มันมาทำทุกอย่าง เราเคยพูดว่า หน้าบ้านเพราะเราไม่เคยแต่มันมา ใส่หน้าบ้านเรามันเมา พวกนี้ท่านประธานปัญหามากท่านนายกครับอย่าทำหีหลังอีกเลยท่านนายกเอออย่าทำหูตึงอีกเลยรับฟังเสียงของผู้ประกอบการหน่อยเถอะท่านนายก ซีกังบอกฮะฮะ ฮะมีเวลาไหม ช่วยไปดูหน่อยอย่าส่งแต่ท่านลำเทียมท่านอนุเทียมไป พวกพวกที่สองครับท่านประธานพวกล้อวัฒนธรรมล้อวัฒนธรรมอะไรที่เราเคารพบูชาเนี่ยมันไม่สนใจเลยไปเที่ยวเมืองโบราณไปเจอพระพุทธรูปนะตามเมืองประวัติศาสตร์อยุธยาสุโขทัยพระรูปสวยๆผู้หญิงครับขึ้นไปขี่คอพระรูปพระรูปแล้วก็ให้สามีให้แฟนถ่ายภาพ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงขึ้นไปขี่แบบนั้น ผมนี่รังเกียจมากผมโมโหมากถ้ามึงอยากขี่มาขี่กูนี่ ผมจะเสียสละครับท่านประธาน ผมจะทำเพื่อคนไทย ฮะ มาขี่นี่
เราจะขี่มันไหม
ก็ไม่แน่ ข้อต่อมาท่านประธานย่ำยีความเป็นไทยท่านประธานนักท่องเที่ยวที่มาชอบเที่ยวประเทศไทยนี่ชอบอะไรมากสุดหนึ่งวัฒนธรรม เนี่ยได้คุยกับท่านเหยินท่านเหยินบอกว่า นักท่องเที่ยวที่อยากมาซ้อมมวยเนี่ยถ้ามาค่ายมวยดังๆเนี่ยซ้อมกับครูมวยอย่างครูสามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ยนะครับ ชั่วโมงละหมื่นนะท่านประธาน
โอ้
ชั่วโมงเดียว หมื่นหนึ่ง ถ้ารองลงมาก็ห้าพัน โนเนมหน่อยก็ครูมวยก็สามพันต่อชั่วโมงในการมาฝึกมาเรียนรู้มวยไทยนะครับสองฝรั่งเขาชอบค่าครองชีพที่ถูกสามภูมิประเทศที่สวยงาม อ่าแล้วก็ตัวตัวอ่าเนี่ยไล่เลียงมามีอาหารไทยอาหารไทยฝรั่งนี่มาเที่ยว เมืองไทยแล้วไปชมเนี่ยนิทรรศการอาหาร ไปกินกล้วยทอดท่านประธานชอบมาก
โอ้
ฝรั่งผู้หญิง uh, what what do you call this กล้วยทอดนะกล้วยทอดโอ้ I like it กล้วยทอง I like it มันออกเสียงไม่ได้สุดท้ายเขาชอบความเป็นไทยท่านประธานนะ ชอบมากความเป็นไทยนักท่องเที่ยวความเป็นไทยเหล่านี้นะครับทีนี้ท่านประธานครับ นักท่องเที่ยวตอนนี้ที่ ไม่มีคุณภาพแล้วมายิ่งแย่งอาชีพคนไทย นะฮะ ฝรั่งรัสเซียเนี่ยเตะหมอที่ที่ภูเก็ตเนี่ยพวกเนี้ยมาอยู่ที่ภูเก็ตพวกมีฝรั่งที่มาแย่งปืนทำตัวกลางทำอะไรต่างๆเหล่านี้ เยอะไปหมดนะท่านประธานภาคเหนือเชียงใหม่บ้านท่านสองภาคนี่จีนครองเมืองแล้ว และก็เนี่ยปาย ก็มียิวมีอิสราเอลนะครับแล้วตอนนี้ เด็กนักเรียนที่ปายท่านประธานครับเขากลัวมากเพราะว่าเขากลัวจะไม่มีแผ่นดินอยู่ไอ้เพไอ้เด็กเอ้ยเด็กดีเนี่ยเขาท่องใหม่แล้วเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันหนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาทะเบียนบ้านนะ คือกลัวมันจะตกไปเป็นของพวกอิสราเอลเพราะมันใช้โนมินีคือคนไทยทั้งหมดซื้อไปปักใต้ครับภูเก็ตนี่รัสเซียยึดครับพังงาสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ยึดตะวันออกพัทยาอินเดียสมัยก่อนรัสเซียอยู่ตอนนี้อินเดียครองจันทบุรีสีผิวครับเจรไนพลอยพวกนี้ครับพวกมาลีพวกกาน่ากทมห้วยขวางนี่จีนนานานี่พวกอาหรับแขกขาวบางรักนี่พวกแขกดำบางบางแคนี่ก็เมียนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวพวกนี้ท่านนายกครับ อย่าทำหูหนวกอีกต่อไป รับรู้ปัญหา และช่วยมีเวลาด้วยดูแลด้วยนะครับผมว่าทางออกในการจัดการนักท่องเที่ยวประเภทนี้ครับท่านประธานหนึ่งไอ้ฟรีวีซ่าเก้าสิบวันเนี่ยก็ให้เป็นวีซ่าตามสันดาน
ฮะ
ถ้าสันดานดีประพฤติดีก็ให้ต่อ
โอ้
ถ้าไม่ดีก็อยู่แค่เจ็ดวันนะ
แล้วเรา เราจะไปสืบสันดานเขาได้ยังไงครับ
<laughs> อาจอาจจะสังเกตพฤติกรรมแล้วก็โซเชียลมีเดียช่วย สองผมว่าอันนี้มันน่าจะเข็ดหลาบ ให้นักจัดนักท่องเที่ยวเหล่านี้ ให้เที่ยวตามถนนพระรามสอง เพราะว่ามีคนตอนนี้ เขาบอกว่าถ้าหนังไม่เหนียว อย่าเลี้ยวเข้าพระรามสอง จัดรถบัสไร้คนขับเนี่ยให้มันขับวนไปวนมาเนี่ย มันต้องมีเป็นอันเป็นไปสักสักสักวัน ให้มันวนอยู่อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นนี่ท่านประธานที่เคารพทั้งหลายทั้งปวงที่เราคุยมานี้เราก็ต้องการ นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเราเองในฐานะเจ้าบ้านต้อนรับทุกคนฝากท่านนายกช่วยเอาใจใส่ดูแลทำมาตรฐานในการรับท่องเที่ยวเพื่อเราจะได้นักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาประเทศไทยเศรษฐกิจไทยก็จะดีขอบพระคุณครับท่านนายกครับ
ขอบคุณครับท่านสมชายหนองฮีครับ ท่านได้ฟังอภิปรายในวันนี้แล้วก็คงจะคิดกันได้นะครับว่า เราต้องการนักท่องเที่ยวจริงแต่เราต้องการนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะครับรัฐบาลฟังแล้วใครที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็กรุณานำไปแก้ไขปรับปรุงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สภาทอล์คปิดประชุมครับ
ใครก็อยากมาเมืองไทย มาเมืองไทยแล้วมีความสุข แต่อย่างที่ผมบอกเราต้องใจแข็งฮะ ต้องเก็บค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้น ได้น้อยไม่เป็นไร น้อยคนแต่แต่ละคนจ่ายเงินมหาศาลด้วยความเคารพครับท่านประธาน
บ้านเมืองเราคือเมืองท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายของคนทั้งโลก เราต้อนรับบริการอย่างดีจริงใจซื่อสัตย์อันนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับ แต่ประเทศไทยของเราเองก็ต้องปกป้องคนไทยของเราเองด้วยในงานบริการที่จะต้องทำให้มันดีและเป็นเลิศของโลกนี้ครับ ขอบคุณครับ
เราต้องต้อนรับเขาให้ดี อย่าไปบริการอย่าไปชาร์จเขามาก แล้วก็อีกท่องเที่ยวอีกแบบนึงก็คือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เที่ยวตามวัดวาอารามต่างๆ ไปเที่ยวดูขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมศิลปะของไทย อันนี้ฝรั่งแล้วก็ชอบมาก
ขอให้ท่านมาเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยไปเสพนะครับกับวัฒนธรรมท้องถิ่น อย่านำเอาวัฒนธรรมของท่านนะครับ ที่อุจจาระปัสสาวะนะครับเลี่ยราดไม่เป็นที่เป็นทางมาเมืองนี้ขอให้ใช้วัฒนธรรมของทางเหนือที่อ่อนโยนนะครับต้อนรับกันด้วยความสบายอกสบายใจ ค่อยๆไป ค่อยๆเดิน ค่อยๆกินบ่ต้องรีบบ่ต้องร้อนนะครับ กินกำน้อยกำน้อย ตัวน้อยๆก็ค่อยๆกินนะครับท่านประธานครับ
โอ้ไปไปได้เรื่อยเลยนะเนี่ย
ครับผม
คนไทยเราต้องการนักท่องเที่ยวแบบที่ เข้ามาแล้วก็ enjoy กับวัฒนธรรมครับ เข้ามาแล้วก็รักษาอนุรักษ์เข้าใจและเรียนรู้วัฒนธรรมของคนไทย เราไม่ได้ต้องการนักท่องเที่ยวที่ perfect ครับท่านประธาน เราต้องการคนที่มาแบบน่ารัก เคารพวัฒนธรรม รักสิ่งแวดล้อม และเข้าใจและก็ใจดีกับคนไทย คอยพูดสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ แบบนี้กับคนไทย เราก็พร้อมที่จะ welcome และต้อนรับครับท่านประธาน
แต่ถ้าเราสามารถทำให้คนที่เป็น digital nomad ครับอยู่เมืองไทยยาวๆครับเราสามารถเก็บภาษีแบบรูปแบบวีซ่าของ digital nomad ได้ครับท่านประธาน อันนี้เป็นหนึ่งข้อที่อยากจะแนะนำให้รัฐบาลครับควรจะทำเพราะว่าเป็นหนึ่งช่องทางเก็บภาษี และก็นักท่องเที่ยวชอบครับ
ต้องเอานักท่องเที่ยวที่เขาพร้อมจะเป็น ambassador เป็นทูตให้กับประเทศไทย มาแล้วต้องให้เขาประทับใจกลับไปได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปเขาพูดถึงเมืองไทยแล้วไปชักชวนญาติพี่น้องคนอื่นให้มาเที่ยวประเทศไทยมันถึงจะยั่งยืน
ทั้งหลายทั้งปวงที่เราคุยมานี้เราก็ต้องการ นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเราเองในฐานะเจ้าบ้านต้อนรับทุกคนฝากท่านนายกช่วยเอาใจใส่ดูแลทำมาตรฐานในการรับท่องเที่ยวเพื่อเราจะได้นักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาประเทศไทยเศรษฐกิจไทยก็จะดีขอบพระคุณครับท่านนายกครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าท่านจะมีความอดทนขนาดนี้ผมไม่เอาหรอกครับไอ้ค่าเหยียบแผ่นดินของนักท่องเที่ยวเป็นผมผมเหยียบท่านสมภาคดีกว่าท่านประธานครับท่านไม่ไหวท่านประธาน
เที่ยวกลางคืนเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวกันได้ทั้งคืนนะครับอย่างซอยคาวบอยนะฮะที่สุขุมวิทเนี่ยนะฮะนักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบทั่วโลกก็อยากจะมาสัมผัสว่ามันสนุกสนานแบบไหนนะครับมาตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นวัฒนธรรมคาวบอยขี่ม้าคนขี่ม้าแต่พอเข้าไปไม่ใช่ครับขี่เสาบ้าง
เราต้อนรับหมดอยู่แล้วแต่มีนักท่องเที่ยว ที่เราไม่ต้องการต้อนรับเราอยากจะต้อนกลับ ต้อนกลับมีสามประเภทหนึ่งหัวหมอสองล้อวัฒนธรรมสามย่ำยีความเป็นไทยผมว่าทางออกในการจัดการนักท่องเที่ยวประเภทนี้ครับท่านประธานหนึ่งไอ้ฟรีวีซ่าเก้าสิบวันเนี่ยก็ให้เป็นวีซ่าตามสันดาน
ฮะ
ถ้าสันดานดีประพฤติดีก็ให้ต่อ
โอ้
ถ้าไม่ดีก็อยู่แค่เจ็ดวัน
สภาทอล์ค